สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในยุคที่ AI กำลังเข้ามามีบทบาทในแทบทุกวงการเลยนะคะ โดยเฉพาะวงการแพทย์นี่น่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ครับผม ศักยภาพมันเยอะมากจริง ๆ ทั้งเรื่องการวินิจฉัย การลดภาระงาน หรือแม้แต่การดูแลผู้ป่วยแบบใหม่
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องโมเดล AI ทางการแพทย์ตัวใหม่จาก Google Research ค่ะ ชื่อว่า MedGemma กับ MedSig LP
ๆ ครับ ที่น่าสนใจคือมันเป็น Open Model ด้วยนะ
นั่นสิคะ เปิดให้นักพัฒนาเอาไปใช้เอาไปต่อยอดได้เลย
แหล่งข้อมูลเราวันนี้ก็คือ มาจากการประกาศเปิดตัวของ Google โดยตรงเลยครับ และก็มีเอกสารที่อธิบายตัว MedGemma สำหรับโรงพยาบาลด้วย
งั้นวันนี้เรามาดูกันค่ะว่า AI 2 ตัวนี้มันทำงานยังไง เก่งแค่ไหนแล้วมันจะมาเปลี่ยนวงการแพทย์เราได้ยังไงบ้าง
ได้เลยครับ
เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลย จุดเด่นแรกที่น่าสนใจมากๆ ก็คือความสามารถในการอ่าน แล้วก็เข้าใจข้อมูลการแพทย์ที่ซับซ้อนมากๆเลยนะคะ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพอย่างฟิล์มเอ็กซเรย์หรือภาพถ่ายผิวหนัง
หรือจะเป็นข้อความก็ได้ใช่ไหมคะ พวกรายงานหมอหรือเวชระเบียนอิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่า EHR นะคะ
ใช่ครับครับ ความแม่นยำตรงนี้สำคัญมาก อย่าง MedGemma รุ่น 4B เนี่ยเขาทดสอบแล้วว่ามันสร้างรายงานเอ็กซเรย์ทรวงอกเบื้องต้นได้
สร้างรายงานได้เองเลย
ครับ แล้ว 81%ของรายงานจาก AI เนี่ย แพทย์รังสีวิทยาบอกว่า เฮ้ย มันดีพอที่จะใช้ตัดสินใจทางคลินิกได้เหมือนรายงานเดิมเลย
โห อย่างนี้ก็ช่วยลดเวลาได้เยอะเลยสิคะ
แน่นอนครับ แพทย์ก็จะมีเวลาไปดูเคสที่ซับซ้อนมากขึ้น
แล้วยังมีรุ่นใหญ่อย่าง MedGemma 27B อีกใช่ไหมคะ เห็นว่าทำคะแนนสอบใบประกอบวิชาชีพแพทย์ได้สูงมาก
ครับผม ตัว MedQA ของสหรัฐเนี่ยได้ไป 87.7%เลยนะ
โห สูงมาก เทียบชั้นโมเดลใหญ่ ๆ ได้เลย
ใช่ครับ แต่ที่น่าทึ่งกว่าคือ มันใช้ทรัพยากรคอมพิวเตอร์น้อยกว่ามาก ๆ ครับ น้อยกว่าประมาณ 10 เท่าเลย
โอ้โห อันนี้ดีมากเลยค่ะ ทำให้ AI เก่ง ๆ แบบนี้เข้าถึงง่ายขึ้นได้จริง
ครับผม
นอกจากเรื่องความแม่นยำแล้วอีกเรื่องที่แบบว้าวมากคือการที่มันเป็น Open Model เนี่ยแหละค่ะ อันนี้น่าจะเปลี่ยนเกมได้เลย
จุดนี้สำคัญมากครับ การเป็น Open Model เนี่ย หมายความว่าโรงพยาบาล หรือนักพัฒนาดาวน์โหลดไปติดตั้งบนเซิร์ฟเวอร์ตัวเองได้เลย
อ๋อ คือต้องไม่ต้องส่งข้อมูลคนไข้ออกไปข้างนอก
ถูกต้องครับ เรื่องความเป็นส่วนตัวความปลอดภัยข้อมูล อันนี้ตอบโจทย์มาก แต่แน่นอนก็ต้องมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นในการตรวจสอบปรับปรุงโมเดลด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วก็ยังปรับแต่งหรือ fine-tune ได้ด้วยใช่ไหมคะ เช่น สอนให้เข้าใจภาษาท้องถิ่นหรือรูปแบบรายงานเฉพาะของโรงพยาบาลเราเอง
ใช่ครับ อันนี้คือข้อดีที่โมเดลปิดทั่วไปให้ไม่ได้ แล้วก็ยังมีอีกตัวคือ MedSig Lib
อืม ตัวนี้เล็กกว่าใช่ไหมคะ
ครับ เล็กกว่า มีประมาณ 400 ล้านพารามิเตอร์เอง ตัวนี้เหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ทำหน้าที่เข้ารหัสภาพกับข้อความ คือแปลงให้ AI เข้าใจง่ายขึ้น
เหมาะกับงานแบบไหนคะ
ก็พวกงานจำแนกประเภทภาพ หรือว่าค้นหาภาพทางการแพทย์ที่คล้ายๆ กันอะไรแบบนี้ครับอเมริกามี Deep Health เขาลองเอา MedSig Gel ไปพัฒนาระบบช่วยคัดกรองภาพเอ็กซเรย์
อ๋อค่ะ
หรือที่ไต้หวันก็พบว่า MedGemma เนี่ยใช้ได้ดีกับเอกสารการแพทย์ภาษาจีน ส่วนที่อินเดีย Tab Health ก็บอกว่าชอบที่ MedGemma เข้าใจบริบททางคลินิกได้ดี
แสดงว่าแต่ละตัวก็มีงานที่ถนัดต่างกันไป
ใช่ครับ MedGemma จะเก่งเรื่องสร้างข้อความยาวๆ สรุปข้อมูล สร้างร่างรายงาน ตอบคำถามจากภาพ ส่วน MedSig Gel จะเน้นผลลัพธ์ที่ชัดเจน เป็นโครงสร้าง เช่น จัดกลุ่มภาพ ค้นหาข้อมูลเป๊ะ
ที่น่าสนใจอีกอย่างคือรุ่นเล็กๆ อย่าง MedGemma 4B หรือ MedSig Gel อาจจะทำงานบนฮาร์ดแวร์ที่ไม่ต้องแรงมากได้ด้วย
ครับ มีความเป็นไปได้ที่จะรันบนอุปกรณ์พกพาในอนาคตเลย ซึ่งก็จะเปิดโอกาสการใช้งานได้กว้างขึ้นอีกเยอะ
สรุปแล้วทั้ง MedGemma และ MedSig Gel ก็เหมือนเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงยุคใหม่ของ AI ทางการแพทย์เลยนะคะ ที่ไม่ใช่แค่เก่ง แต่ยังเปิดกว้าง ปรับได้ และใส่ใจเรื่องข้อมูลส่วนตัวด้วย
ครับ มันเป็นเหมือนเครื่องมือตั้งต้นที่ทรงพลังมาก ๆสำหรับนักพัฒนาเลย
แต่ก็ต้องย้ำกันอีกทีนะคะว่านี่ยังไม่ใช่เครื่องมือวินิจฉัยสำเร็จรูป
ใช่ครับสำคัญมาก ต้องผ่านการทดสอบ ปรับปรุงตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนใช้จริงในทางคลินิก
แน่นอนค่ะ
ทีนี้คำถามที่น่าคิดต่อก็คือว่า การที่ AI ทางการแพทย์มันเก่งขึ้น ปรับง่ายขึ้น เข้าถึงง่ายขึ้นแบบนี้เนี่ย มันจะเข้ามาเร่ง speed การสร้างนวัตกรรมทางการแพทย์ให้เร็วขึ้นไปอีก หรือว่ามันจะเข้ามาเปลี่ยนบทบาทของคุณหมอ ของบุคลากรทางการแพทย์ในอนาคตอันใกล้นี้ไปเลย อันนี้น่าติดตามครับ